อังกฤษหรือเปล่าอาจารย์
น่าจะอังกฤษนั่นแหละเออวันนี้มีมากัน เจ็ดคนที่เหลืออีกสี่คนขาดก็ได้ครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วก็โอเคแล้วล่ะ เหมือนตอนเหมือนห้องเอ้ยเหมือนบ้านแอร์ลีสเลย เท่ากัน เจ็ดคน อ่ะงั้นเดี๋ยวอาจารย์จะให้เราทั้งห้องเนี่ย ใครอยากเป็นตัวแทนหัวหน้าห้อง เป็นผู้ช่วยอาจารย์คนหนึ่ง แล้วจะเป็นทุกคาบเลยจนกว่าจะจบการศึกษา
สายเอวนายนั่นแหละ
อืม
ใครอยากเสนอตัวขึ้นมาไหม
ฮะ
ถ้าไม่มีอาจารย์จะสุ่ม
สายเอว ไปเลยสายเอวคุ้ม
นาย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 นะ
นายนั่นแหละ เอ๊ะเราจะมา
เป็นไงอะไป
โยนให้กันทำไม นั่นไงหมอนั่นน่ะนิกเซนนั่นน่ะ
นั่นสิ อ่ะ เห็นด้วย
ไปนายว่าไงนิกเซนไหม
ไหนอ่ะ
หัวฟ้านั่นไง
อืม
อืมถ้าไม่มีใครขึ้นมางั้นอาจารย์สุ่มแล้วกันนะ
อ่ะ
จานนิกเซนไงครับ
เอง
ไม่เอ
จะดีนะ
โหวตได้ไหมอาจารย์
า
อ่ะใครว่านิกเซน
นี่พวกนายจะขายฉันเห
ยืนยืนขึ้น
ผมผม
รอ
ผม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 ละคนหนึ่งผมยืนละ
อ่ะ
สี่ห้าโอเคนิกเซนลุกขึ้นมาใครเอ่ยหกแล้วโอ้โหเพื่อนรักมาก
เอ้ย รักกันจังเลย
ใครเนี่ย
รักนายนะรู้หรือเปล่าเนี่ย
อืมฉันก็
ฉันรักนายเหมือนกันนะนิกเซน
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันจะตอบแทนความรักพวกนายอย่างสาสมเลยล่ะ
อืม โอ้
ทำไมนายพูดอย่างนั้นล่ะ
รู้สึกกลัวแล้วสิ นั่นสิ
โอเคนี่คือนิกเซนนะ เรามีหนังสือไหม
นี่ฮะ
ใช่หนังสือส่วนตัวไหมหรือว่าหนังสืออันนี้เขียนอะไรยังเอ่ย
อันนี้ลายเซ็นนะ
อ๋อลายเซ็น งั้นเอามาให้อาจารย์แป๊บหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวอาจารย์โยนให้
ค่ะ
ลายเซ็นเหรอ สี่รายชื่อ อืมโอเค
สู้ๆนะนิกเซน
เอาเริ่ม
อืมเดี๋ยวก่อนเริ่มเดี๋ยวอาจารย์จะให้เรา
มีอะไรก็บอกนะนิเซน
นักเรียนทุกคนเนี่ยอยากให้นักเรียนทุกคนจับคู่ buddy หนึ่งคนมาหนึ่งคนเลยเราไปนั่งคู่กัน
มีใครเอาไหมเนี่ยแป๊บนึงนับก่อนหนึ่งสองสาม
เออ
เรานั่งคู่อยู่แล้วอ่ะ
สี่ห้าหก
เราก็อยู่เป็นคู่อยู่แล้วนะ
ถ้าอยากคู่ใครไหมล่ะหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะ
นี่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 
ดูครบแล้วนะว่าแต่ไลอันหายไปไหนนะ
ใช่ไลอันหาย
ยังไม่เห็นเลยเดี๋ยวผม
ว่าแต่คนนี้คือใครอ่ะ
หึ
เอมฉันจำไม่ได้อะ
งั้นเราคุยกันก็ได้อ่ะ
อ่าอาจารย์
พวกนายสอง
อ๋อ
จะ
คนนี่
อาจารย์จะให้พวกเราจับคู่ buddy หนึ่งคนแล้วให้เรามาพูดกับอาจารย์ว่าคู่ buddy เราเนี่ยชื่ออะไรชอบกินอะไรอ่าเข้าใจไหมเข้าใจไหม
เออแล้วคน แล้วคนข้างหลังอาจารย์คนข้างหลังนั่นล่ะ
อาจารย์มีเศษอ่ะคู่กับอาจารย์นี่ไหม
ไหนใครใครมีเศษมาคู่กับอาจารย์ก็ได้นะ
นั่นน่ะคนข้างหลังครับอาจารย์
ไหนใครเหรอ
ไอ้โทรจิตอาจารย์
นักเรียนไหวไหมไหวไหม
โอ้โห
เหมือนจะไม่นะอาจารย์
ชายผู้โทรจากไอโทรจากไอโฟนสิบสอง
โอเค งั้นงั้นไม่เป็นไรให้เขาอยู่ตรงนั้นไปก่อนแล้วเมื่อคาบเรียนเดี๋ยวเขาก็ไปเองแหละอืมงั้นเอาแค่ในนี้ก่อนแล้วกันนะส่วนส่วนอันนั้นก็ <laughs> ยืนดูวิวไปก่อนแล้วกันนะนักเรียนนะ
เอ่อให้จับคู่แล้วก็ถามนู่นถามนี่นะครับอาจารย์
อาจารย์จะสุ่มมาหนึ่งคู่แล้วให้มาพูดให้อาจารย์ฟังว่าเพื่อนเราชื่ออะไรสิ่งที่ชอบคืออะไรสีที่ชอบอะไรประมาณเนี้ยอาจารย์จะสุ่มถามไปเรื่อยไปเรื่อยถ้าเราตอบไม่ได้ก็มีโทษทั้งคู่
โอ้โห
โอ้ยอาจารย์
นายชอบอะไรล่ะต้อง
อ่า
อาซา
ฉัน
อะไร
อยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง
ไหนวะ
นั่นไงโอ้อยู่เขาติด
<laughs>
กูท้ออ่ะแม่ง
เออชื่ออะไรอะเราอะ
เออสกาเลต
เอ้ย
ซาเอลนายชื่อนะ
ใช่ไหม
ฮะ
ต้องชื่อเต็มไหม
ชื่อเต็มสิ
ชื่ออะไรนะ
เออสกาเลตใช่หรือเปล่า
อาซาเอล เอลิออสเลเวนคอ
ทำไมเสียงนายเบาจังเลย
เออใช่โทษทีโทษทีเออสกาเลตใช่หรือเปล่า
แป๊บนึงฉันจดก่อน
ใช่นายชื่ออะไร
ฉันนิกเซนซูมิชิ
นายโยนมาให้ฉันจดให้ไหม
นิกเซนเหรอ
เออ
เออเธออายุเท่าไหร่อ่ะ
นายชื่อซาเอลป่ะ
อะไรนะ
อายุเท่าไหร่
เสียงเบามาก
อายุเท่าไหร่
งั้น เราเราเยเราแลกกันจดไหม
อ่ะอ่ะโอเค
นายเอาของนายมาให้ฉันจดแล้ว
นั่นสิ
นายก็
เออเราเราแลกกันจดเหมือนกันดีไหมเออ
ได้
เออมันน่าจะ
อ่ะ
ได้ได้
ง่ายกว่า
โอเคครับนักเรียน
ฮะ
อาจารย์จะสุ่มแล้วนะครับ
ฮะ
ฮะ
อย่าพึ่งนะครับ
เอ้ยอย่าเพิ่งตาม
ฮะอาจารย์อย่าพึ่ง
อะไรนะ
เพื่อเป็นการไม่กินข้าวเวลาเรียนเรามาช้ากันเองเราก็ต้องโดนทำโทษในเรื่องนี้ด้วยอาจารย์
โอ้
โอ้โ
มาแล้ว
ฮะ
ตาม
ห
อย่า
จ่าโยนมาเอ้ยไม่ใช่
มา ยอม
ซาเอลโยนมา
<laughs> ยอมรับชะตากรรมซะเถอะนักเรียนเชื่ออาจารย์เถอะ
อะไรเนี่ย
มาคู่แรกใครอยู่กับคู่กับหัวหน้าห้องอ่ะลุกมา
โอ้โห
ฮะ
มีคำถามครับใครคือหัวหน้าห้อง
เออ
ไปเราเราเนี่ยแหละไป
หัวหน้าห้องคือนิกเซนนะ
อืมสกาเลตมามาเร็ว
อ่าเพื่อนเพื่อนทุกคนก็ตั้งใจฟังแล้วกันนะ
โอเค
เนี่ยยังไม่เลิกจดไปนั่งไปนั่งเร็ว
ยังไม่เลิกจบ
เฮ้ยเลิกจดไปแล้วไปไปนั่งเร็วเร็ว
อาจารย์เขาไม่ได้โจทย์เขาไม่ได้โจทย์เขาทิ้งไม่ได้เฉยอาจารย์
อ๋อทิ้งไม่ได้ ให้อาจารย์ช่วยไหม
อยู่นี่ ทิ้งมาทิ้งมาโอ้เห็นไหมอาจารย์เขาทิ้งไม่ได้
โอ้ย ทำไมทิ้งไม่ได้เหรอ
อ่าได้ได้ อันนี้ได้แล้วนะโอ้ได้แล้ว
โอเคเลย
อืม
มาเราสองคน
เออโอเค เออ
นิกเซนเพื่อนชื่ออะไร
ครับ เพื่อนชื่อสกาเลตฮะ
สกาเลต นิกเซนมีนามสกุลว่าอะไร
ฮะ ไม่ทราบค่ะ
โอเคติดไปหนึ่ง อ่านิกเซนเพื่อนชอบเพื่อนชอบกินอะไร
เออปลา
ถูกไหม
อ่าถูกค่ะถูก
ฉันฉันจดเสร็จแล้วอ่ะ
แต่พวกนี้ก็ยังไม่เลิกจดกันเฮ้ย
แล้วนี่นี่กูเอามาถูกอัน
ชอบ เอ่ อ อืม สกาเลตงั้น
มาถูกแล้ว
นิกเซนชอบกินอะไร
ฉันว่าฉันจดผิดอ่ะฉันจดเล่มฉันเฉยเลยเว้ย
ชอบกินขนมปังค่ะขนมปัง
อันนี้
ถูกไหมนิกเซน
อ่าใช่ใช่
ครับอันนี้ของนาย
อันนี้ ไม่ว่าฉันหรือนายจะพูดอะไรตอบใช่ให้หมด
โอเค
ครับ
อืม เราติดอาจารย์มาหนึ่งใช่ไหมเราผิดข้อหนึ่งใช่ไหม อานิกเซน เพื่อนเรานามสกุลชื่อว่าอะไร
ไม่มีนามสกุลไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อไม่มีเหรอมีแต่ชื่อกลางสินะโอเคอาจารย์เข้าใจนะงั้นอาจารย์ขอโทษ อืม อ่ะตามอาจารย์มานี่
โอเค
อ่า
ออกไปข้างนอกด้วย
ฉันจดให้นายแค่นี้แล้วกันนะ
หึอะไรนะ
สกาเน็ตเราด้วยเราด้วยสกาเน็ตมานี่เรา อ่านอกห้อง อยู่ไหม
อยากรู้ว่าลายเซ็นฉันหายไปไหน
เอาเอาสมุดไหนมา
สู้
เอ๋สกาเน็ตอยู่ไหมเนี่ย
ก็ แป๊บนึง
วิญญาณหลุดหรือเปล่า
อ่า แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะ
ไอ้พวกนี้ก็ยังไม่เลิกจดกันอีก
อ่า
เฮ้ยไอ้พวกนี้เลิกจดดิ
อ่า อ่าอ่าอ่าสมุดมาสมุดมาเร็วเร็ว
อาจารย์ไม่ได้จดแล้ว
ผมไม่ได้โจดจานใส่ร้ายนะ
ไม่ได้จด
จริง
อ่านครับไม่ได้จด
โอ้ย สงสารเพื่อนหลังห้องเถอะมันไปอีกแล้วน่ะ
ๆก็อยากสงสารอยู่แหละ
ไม่เป็นไรแทนแทน
ยัง
คืออาจารย์มองไปตะเกียมันนั่งมองหน้าอาจารย์แล้วมันก็ไปอีกแล้วสงสารน่ะ
อาจารย์มันอยู่นี้
ไหน
เนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอ
ไม่น่าใช่นะ
อันนี้โอ
ที่หลัง
ตัวนั้นไม่น่าใช่
ที่หลังจานหารูปผมมาแปะไว้อะ
เคเลย
ผมจะอยู่
โอ้
อืม
อืม เอ็นนิกเซนมานี่มานี่นิกเซนก่อนนะ
โอเคครับ
รู้ไหมการทำโทษของอาจารย์คืออะไร
อะไรเหรอครับ
กินข้าวมันไก่ยี่สิบ
อาจารย์เป็น อะไม่ใช่
เขาได้ยินได้ไงอะผมกระซิบนะ
อาจารย์ อาจารย์หูดีหรือเป็นจิ้งจอกนะ
ต้องขนาดนั้นน่ะเข้ามาใกล้ๆเถอะ
เออ
<laughs> มาฟังด้วยกันมา
ถ้าถ้าจะขนาดนี้มาเข้ามานี่มานี่มานี่เรามานี่มานี่เออมานี่มานี่
ไม่เอา
มานี่
อืม
โอ้โหปิดประตูอัดด้วย ไปนิกเซน อาจารย์เป็นทหารเก่างั้นนิกเซนรู้ไหมการทำโทษของทหารคืออะไร เวลาทำผิดพลาดอะไรก็ตาม
เอ่อวิ่งรอบห้องเหรอครับ
อืมอาจจะมีทั้ง ดันพื้น อะไรพวกนี้แต่ว่าอาจารย์ให้วิ่งแล้วกันนะเรา เป็น เจอครั้งแรก เพื่อเป็นการกระชับมิตรงั้น วิ่ง ลงขึ้นบันไดหนึ่งรอบไปได้
ไปแล้ว
อาจารย์มีคนออกไปนอกห้องเรียนอาจารย์อยู่ตรงนี้อาจารย์อาจารย์
เอ้ยนักเรียน โอ้ย
อ้าว
ไอ้ขี้ฟ้องไม่ดีนะเว้ยเราก็บ้านเดียวกัน
กลับบ้านนอนเลยได้ไหม
อ่ะคู่ต่อไป
เล่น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 
เออเออ
อ้าว
นักเรียน
เออ
นักเรียน
อืม
เสร็จแล้วครับอาจารย์
นักเรียน
เออเราอาจารย์
เราอะ เอาคู่เรามามาหาอาจารย์
เขา เขาเขาเซ็นลงมาแล้วเพื่อน
ฉันแอบอยู่มองไม่เห็นหรอก
นายขึ้นไปได้ยังไงวะ ไม่เห็นเลยนะอาจารย์เพื่อนหายนะ
เออ เอ็นวิ่งกับสกาเน็ตมาแล้วใช่ไหม
สกาเลตยังวิ่งไม่เสร็จครับ
อ๋องั้นเราสองคนวิ่งเสร็จแล้วก็ออกจากคลาสได้เลยครับ
โอเคไปละ
ไว้เจอกันใหม่ครับหน้า
ไว้เจอกันครับอาจารย์
หมดเวลาพอดีส่วนที่เหลืออย่าเพิ่งนะที่เหลือยังติดคำถามอาจารย์อยู่
โอ้
ขอบคุณครับ
อาจารย์อาจารย์ดูดูนี่ดูนี่
โอ้มันกลับมาอีกแล้ว
อืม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 
อืม อาจารย์จะรอ อันแน่เข้ามานี่แล้ว
แบบที่เราคุยกันไว้
เพื่อนเราไหว
จะรอดชั้นเดียวเอาเพื่อนหาย
ไม่เพื่อนเราไหวไหมนะ
เพื่อนหาย
เพื่อนเอง
โอ้ยสงสารจังวะ
ผมว่า
โอ้ปล่อยหมอนั่นเถอะอาจารย์
อาซาเหนื่อยอาซาท้อ
มาวันนี้ไปไหนละ
ไป เลิกใช้เลิกใช้ไอโฟนนะ
นักเรียนนักเรียน
นั่นสินะ
เชื่อพี่น้องเลิกใช้ไอโฟน
นั่นสิ
คู่คู่เราคนไหน
เราเมื่อยไปหาซื้อโนเกียมาใช้ดีกว่ากู
คู่เราคือคนไหน
ไอ้สัส
นี่ไงครับอาจารย์
เป็นเขาหัวชมพูเนี่ยอาจารย์
ผมเอง
อ่ะเพื่อนเราชื่ออะไร
เซน
เอ่อถามใครอาจารย์ถามผมหรือถามใคร
ถามทั้งคู่บอกชื่อทั้งคู่มาเลยเพื่อนเราชื่ออะไร
เอางั้นผมบอกก่อนแล้วกันนะครับเอ่อเพื่อนผมชื่ออาซาเอลเฮลิออสเอ่อเรเวนคอร์
อืมโอเคเลยแล้วเราล่ะ
ครับผม
เพื่อนผมชื่อเซนไฮเขา
อืมโอเคเลยเป็นใครชอบชอบคนแบบไหน
เซนไฮชอบคนน่ารักครับ
ไหนก็รู้อยู่แล้วคนเมื่อวานน่ะ
โดยเฉพาะคนหัวขาวๆที่แบบมีหางแมวแล้วก็อยู่บ้านเหลืองนะครับ
นี่
หัวขาวทั้งเซิร์ฟอ่ะ
ใช้ได้นี่หว่า
เฮ้ย
คุณคุณจัง
แน่นอน
จานก็หัวขาว
อาจารย์ขออนุญาตเหม่อแป๊บนึง
ใช่อาจารย์ อาจารย์หัวเหลืองอ่ะถามไปคนหนึ่งแล้วเพื่อนเราล่ะชอบอะไรชอบคนแบบไหน
เฮ้ย เดี๋ยว
เพื่อนผมเหรอ หมอนี่ดูจะไม่ชอบใครเป็นพิเศษนะแต่ผมคิดว่าหมอนี่ก็คงชอบคนที่ดูใส่ใจมันละมั้งผมว่า
อืมอืม
อาจารย์ไปดูคนเข้ามาใหม่ก่อนไหมฮีเลออนเพิ่งเข้ามาเนี่ย
ใครเข้ามา
เนี่ย
ขวาเนี่ย
เว้ย
โอไลออนโอไลอัส
ขวาผม
ขวาหรือซ้าย
โอริโอ
จานจาน
ซ้ายผมขวาอาจารย์
โอ้โห
เอ้ยซ้ายซ้ายเออขวาผมซ้ายอาจารย์
คือถ้าผมเข้าเซิร์ฟ ถ้าผมเข้าเซิร์ฟใหม่ๆอ่ะนับด้วยนะว่าผมเข้าได้กี่วิ
ได้ได้นับอยู่
<laughs> กูเข้าสี่รอบกูเข้าถึงนาทีเรื่องเดียว
อาจารย์ผมโดนใช้มา
เออค่อยใจเย็นนักเรียน
ตี
ใจเย็นนะ
ขอโทษนะ
นี่นายไม่พอใจอะไรฉันหรือเปล่า
ขอโทษ ไม่ไม่ไม่ฟัง
เพื่อนนายเพื่อนนายแค่อยู่นี่ก็ยากแล้วนะอย่าไปตีเลยสงสาร
ฉันพูดตรงๆนะฉันเดินผ่านใครฉันโดนตีทุกรอบเลยอะเหนื่อยว่าฉันเป็นมนุษย์เหรอ
ใช่นายชอบเดินผ่านแล้วก็รับหมัดของใครต่อใครก็ไม่รู้ไป
ฉันคิดว่าฉันเพราะคิดว่าเพราะฉันเป็นมนุษย์
ไม่หรอกมนุษย์น่ารักจะตายรับอาจารย์ว่านะ
ไม่หรอก ใช่
หยุดขัดซีนนี้
ฉันก็เหมือนมนุษย์นะ
หยุดขัดซีนนี้ไป
เอ้ย
ไม่ห่างแกงหน้าอาจารย์
เออเอออาจารย์สอบผมต่อ
อ่ะสอง
อาจารย์สอบ
สตีฟอยู่
คนเรา
ผมต่อได้ไหม
สองคนเราถือว่าผ่านแล้วอาจารย์ถามแล้วถือว่าผ่านแล้วออกจากคลาสได้เลยครับ
เนี่ย
เดี๋ยวนะขอบคุณมากครับ
ต่อไปโอ้ยไอ้นั่นไม่ต้องแล้วล่ะถ้าจะเหม่อขนาดนั้นนะ
แต่จริงๆฉันชอบน้องสาวตัวเองมากที่สุดนะ
ออกออกจากห้องตัวเองให้ได้ก่อนเถอะตอนเนี้ย
ฉันรู้อะแต่ฉันไม่อยากตอบอย่างนั้นไง
ใครใครมาถึงผมเหรอ
อาจารย์เขาเขาทำ
ต่อไป เราอะมานี่ไปเอาคู่เรามา
ไปดีกว่าเออทางลงทางนี้ไม่มี
ไม่เห็นแล้วกันฉันไม่รู้ไม่เห็นนะไม่รู้เลยคู่นายอยู่ไหนไปฉันไม่รู้เลย
นักเรียนไปเอาคู่เรามาคู่เราอยู่ไหน
อ่ะอืมอ่ะอ้าว
คู่เราอยู่ไหน
อ้าว
ว่าแต่เรามีเรียนคาบอะไรต่อวะไซ
อ้าว อยู่นี่มานี่
หมดแล้ว
มากเอา
ส่วนเราที่เพิ่งเข้ามาชื่ออะไรนะ
ผมโอไรอันนะโอไร
อืม
โอ
อันวอสครับ
ไม่แน่ใจหมดแล้วหรือเปล่านะ
ไรอัน
ไปนั่งไอ้นี่ไข่มุกดีกว่า
เซรีโอไร
เฮ้ยเออมาสัมภาษณ์ก่อนเฮ้ย
ไปนิกเซน
อ้าว
ไปสัมภาษณ์กันเถอะเอ้ยไม่สัมภาษณ์ <laughs> ไปเก็บไข่มุกกันเถอะ
โอเค
มานี่
โอเค
เราออกจากคลาสได้
สัมภาษณ์
ตามใจนาย
เลยนะเราเพิ่งมาเราออกจากคลาสได้เลยไว้เจอกันใหม่คาบหน้า
อ่ะโอเคครับ
ส่วนส่วนเราสองคนอยู่กันก่อนส่วนไอ้นั่นยืนมองหน้าต่างตัวนั้นไปอ่าส่วนเรา
อ้าว
แบบมอง
สองคนมาเนี่ย
อาจารย์อาจารย์เขาเป็นไรอ่ะ
โอ้ยมันหันมาละ
เอาไม่มองมาแล้ว
ผม
โอ้
ผมไปได้เลยไหม
สัมผัสได้
ไป
เรา
ถึงอากาศ
ไปไป ไปอะไรก็ได้มั้ง
เราไปเลยก็ได้นะเผื่อลงตึกไม่ได้ตอนเนี้ยเราไปเลยก็ได้ ไปก่อนเลยก็ได้นะ
<laughs> พูดซะเสียเลย
มันจะลงตึกได้สักกี่น้ำวะ
เออดูเดี๋ยวรอ
โอเคไหมนายโอเคไหม
เดี๋ยวรอดูชื่อเลยนะเดี๋ยวรอดูชื่อเลย
อ่ะอาจารย์รอดูชื่ออยู่ถ้ามีขึ้นเมื่อไหร่อ่าโอเคเลย
อาจารย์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 คำถามสำคัญเบ็ดตกปลาซื้อที่ไหนอาจารย์
นั่นไอ้
อาจารย์อาจารย์ไม่รู้
อาจารย์แล้วนี่ใครเนี่ยอาจารย์
ฮะใครเหรอ
เนี่ย
โอ้ เอ้าศาสตราจารย์มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
จานจานจานผมผมมีอะไรจะบอก
โอ้โห
จานผมมีอะไรจะบอก
อาจารย์เขาอยู่แค่หน้าห้องอ่ะ
มาดู นี่ดูเหมือน มันดูเหมือนต้นกัญชาเลย
ฮะ
จานผมมีอะไรจะบอก
ว่าว่า
ผมออกจากห้องได้